ก่อนที่จะถึงวันที่ 18 สิงหาคม 2555 ที่สนาม SCG Stadium นะครับ ผมจะพาคุณผู้ชมย้อนกลับมาดูสกู๊ปโหมโรงของทั้งคู่อีกครั้งหนึ่งเป็นตอนที่ 2 นะครับ ระหว่าง SCG Muangthong United กับทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดพาย้อนกลับไปวันที่ 11 มกราคมเมื่อต้นปีที่ผ่านมา ที่สนามสุพัชราไสยมีนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลมูลนิธิไทยคม FA ครับระหว่างทีมเมืองทองยูไนเต็ดกับทีมบุรีรัมย์ PA ณวันนั้นนะครับผลงานของทั้งสองทีมที่เจอกันในเลกแรกที่สนามยามาฮ่าสเตเดียมทั้งคู่ทำอะไรกันไม่ได้จบลงที่สกอร์0-0 และเลกที่2นะครับที่สนาม New i Mobile Stadium นั้นเจ้าบ้านบุรีรัมย์ PA ณวันนั้นก็เอาชนะทีมกิเลนผยองไปได้1-0 ครับมาชมไฮไลท์โหมโรงก่อนที่ทั้งคู่จะเจอกันในวันเสาร์นี้กันดีกว่าครับ นัดชิงชนะเลิศฟุตบอล FA ครับ ครั้งนี้นะครับ เรียกว่ากองเชียร์ทั้งสองทีมขนกันมาเต็มความจุที่สนามสุพัชราไสย แต่ก่อนหน้านั้นทีมบุรีรัมย์ PA คว้าแชมป์สปอนเซอร์ไทยพรีเมียร์ลีกมาได้แล้วด้วยนี่คือถ้วยที่2ที่เขาลุ้นอยู่นะครับ จังหวะนี้นะครับโอบามาไปทำฟาวล์ธีรศิลป์แดงดา ก็ได้รับใบเหลืองจากผู้ตัดสินไป เกมนี้ทุกคนจับจ้องจับตามองที่ผู้ตัดสินด้วยเช่นกันในเรื่องของการทำหน้าที่นะครับ โอ้โหจากลูกตั้งเตะนะฮะดาโนเซกามีโอกาสได้ขึ้นขวิดครับ แต่สกอร์ทองเหลาเปิดมาเสา2ครับเป็นลูกสูตรฮะดาโนขึ้น ขวิด ตั้งใจมากเกินไปกดลงพื้นแล้วก็หลุดออกหลังไปครับ ทางบุรีรัมย์เอง บุกขึ้นมาบ้าง มาติดเซฟของดาโนเซียกา ยังคงเป็น สูตรการเล่นเดิมๆนะครับบุรีรัมย์คือโยนมาให้กองหน้าที่มีความเร็วในการวิ่งฉีกหนีหรือตัดหลังเซนเตอร์แบ็ก แต่จังหวะนี้ดาโนเซียกามาเซฟไว้ได้ก่อน เนี่ยฮะ จ่ายบอลตัดหลังเซนเตอร์แบ็กนะครับแล้วก็หลุดมาถึงโอฮันซ่าครับอูกวินต้อง super save จังหวะนี้ แม่ดีนะครับที่ติดเซฟกวินเอาไว้ได้ก่อน อ้าวทางเมืองทองมาร็อบบี้ไม่ล้ำหน้าจ่ายไปให้ธีรศิลป์แดงดาล้มตัวชาร์จครับจังหวะนี้ โอ้โหตั้งใจจะยิงให้หนีมือศิวลักษณ์นะครับแม่แต่ก็เบียดเสาออกไปนิดเดียว นี่ฮะจังหวะนี้ไม่ล้ำหน้านะครับร็อบบี้ฟาวเลอร์ แล้วก็เปิดไปให้ธีรศิลป์ครับธีรศิลป์ หลักไม่ค่อยดีเท่าไหร่พยายามจะรีบยิงนะครับ และจากจังหวะนี้เองฮะบุรีรัมย์สวนกลับลูกหลุดมาถึงโอฮันซ่าครับดวลเดี่ยวกับกวินยิงผ่านกวินไปแล้วติดเสาครับโอ้โห แม่สวนกันไปสวนกันมาฮะ ต่างฝ่ายต่างเกือบได้ประตูครับ เนี่ยจังหวะนี้จักรพันธ์จ่ายทะลุตัดเซนเตอร์แบ็กนะฮะและโอฮันซ่าก็ถึงก่อนณัฐพรพันฤทธิ์ครับพยายามจะยิงเล่นทางฮะแต่ว่า เสาครับยังช่วยชีวิตกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดเอาไว้ได้ครับ เหมือนจะเอากองหน้าเร็วๆไม่อยู่นะฮะ หลุดมาอีกครั้งหนึ่งยิง แม่ยิงออกไปอย่างน่าเสียดายครับ หลุดเดี่ยวๆมาแล้วนะครับ เนี่ยวันเสาร์นี้ผู้เล่นกิเลนผยองของเราก็ต้องเจอแนวรุกแบบนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับที่สนาม SCG Stadium อ้าวหลุดมาได้นฤพลล็อกหนึ่งจังหวะก่อนตัดสินใจยิงครับแม่ไม่มีเพื่อนเติมมาตัดสินใจยิงถูกแล้วนะฮะแต่ว่ากดลูกนี้ไม่ลงครับ นี่ครับ ตักมาให้สวยมากๆครับแล้วนฤพลล็อกหนึ่งจังหวะแล้วก็ยิง ด้วยซ้ายครับแม่แต่ลูกมันไม่ได้ดังที่ใจคิดนะฮะจบ ครึ่งแรกก็เสมอกันอยู่0-0ครับในฟุตบอลนัดชิงชนะเลิศ FA ครับที่สนามศุภชลาศัย มาเริ่มต้นครึ่งหลังนะฮะโอ้โหบุรีรัมย์หลุดมาถึงสุดเส้นหลังตวัดเข้ามาชุลหุอยู่หน้าประตูกวิน super save หนึ่งครั้งนะฮะ ก่อนจะเคลียร์ออกมาได้ครับแม่ เกือบจะเสียประตูแล้วนะครับเนี่ย อภิเชษฐ์ ตวัดกลับเข้ามาและโอฮันซ่ายิงไปติดกวินครับ อาเชมปงพยายามจะซ้ำนะครับแต่ก็ไปแย่งกันกับสุชาวแล้วก็เป็น แผงหลังของทีมเมืองทองสกัดออกมาได้ฮะ โอ้โหปั่นป่วนเหมือนกันครับ โยกหลบหนึ่งจังหวะไหลไปให้ อัปโบโอ้โห โอ้โหกวินต้อง super save ครับจังหวะนี้ โอ้จะเข้าสามเหลี่ยมอยู่แล้วนะครับ นี่ฮะ ลูกยิงของอัปโบนะนี่ฮะพักอกหนึ่งจังหวะแล้ววอลเล่ทันทีเนี่ยฮะสามเหลี่ยมครับแม่กวินบินมาปัดออกไปได้ครับโอ้โห เป็นช็อต super save แห่งเกมเลยทีเดียว ยังคงเป็นบุรีรัมย์ PA ที่บุกมากกว่าครับในครึ่งหลัง ทางนู้นว่างฮะอัปโบ ตัดสินใจยิงแต่กวินก็ยังคง super save เช่นเคยครับ ต้องบอกว่าซีซั่นที่แล้วเนี่ยขุนพลกิเลนผยองค่อนข้างที่จะกรอบนะครับจากการกำศึกมาหนัก ในฟุตบอล AFC ครับนะครับก็ทำให้สภาพร่างกายเนี่ยเป็นรองบุรีรัมย์ PA ณวันนั้นพอสมควรแต่ว่าก็สามารถยันเสมอได้ในช่วง 90 นาทีนะครับต้องต่อเวลาออกไปอีก 30 นาที
เป็นครั้งที่3นับตั้งแต่มีมูลนิธิไทยคมเอฟเอคัพมานะครับ3ครั้ง ใน9ไม่มีผู้ชนะทั้ง3
เรื่องของสภาพความฟิตนะขุนพลกิเลนผยองเป็นรองเห็นเห็นอย่างแน่นอนละครับ นี่ฮะ อภิเชษไหลมา อัปโบ โอ้โหยืนอยู่คนเดียวนะครับ แต่แกยิงออกไปไหนไม่รู้ กวินต้องโวยเพื่อนเลยล่ะครับเนี่ย ไม่มีใครประกบอัปโบเลยครับปล่อยพื้นที่ให้แกวิ่งมาวอลเล่โชคดีนะฮะแกยิงไม่ดี
ในเกมนัดชิงโตโยต้าลีกครับ
เข้ามาสู่นาทีที่10ของช่วงต่อเวลานะครับธีรศิลป์พลิกหลบมาได้มีอาเชมปงมาขวางธีรศิลป์ยังไปได้อยู่ ไหลคืนมาให้ร็อบบี้ ลูกทะลักไปถึงอดิศักดิ์ แม่อดิศักดิ์กินโกสุมนะฮะถูกเอ็กครานะฮะ ทำฟาวล์แล้วก็ได้รับใบเหลืองไป แต่แล้วเข้าสู่นาทีที่17นะครับกลับเป็นบุรีรัมย์ที่มีความฟิตที่ดีกว่ามาได้ประตูนี้ฮะจากอาเชมปงครับ โอ้โห พยายามที่จะ ยันเอาไว้แล้วนะครับสำหรับทีมกิเลนผยองณวันนั้น นี่ครับอาเชมปงตัดหักหลบเข้ามาแล้วก็เข้าซ้ายยิงไปเช็ดคานเด้งเข้าประตูไปครับ จบเกมนะครับฟุตบอลนัดชิงชนะเลิศมูลนิธิไทยคม FA ครับแชมป์ก็ตกไปเป็นของบุรีรัมย์ PA ณวันนั้น ซึ่งประชาสัมพันธ์ให้กองเชียร์ของเรานะครับวันที่18 สิงหาคมนี้นะฮะใครที่มีตั๋วอยู่ในมืออยู่แล้วนะครับก็พักผ่อนให้เพียงพอนะครับวันนั้นเราต้องการพลังตลอด90 นาทีนะฮะเราจะมาขยมเราจะมาช่วยกันส่งเสียงเชียร์เราจะมาเอาแชมป์ของเรากลับคืน ก็ถ้าเกิดว่าใครนะครับที่ยังไม่มีตั๋วก็ไม่เป็นไรนะฮะสามารถมาชมจอยักษ์ได้ที่ข้างๆสนาม SCG Stadium นัดนี้เราต้องการพลังจากพวกคุณทุกคนครับ